สบายดีทุกคน มื้อนี้พ่อใหญ่มนต์คนลาวนาดก็พาไปเลาะหรือว่าไปเที่ยวพี่น้อง
หล่อเด้มื้อนี้หล่อเด้
ฮะ
ตัดผมมาใหม่
เออ ไปเที่ยวนำกัน <laughs> นี่ เห็นบ่คนขับแท็กซี่ก็ได้
มื้อนี้หล่อตัดผมใหม่
เพิ่นมาย่องพ่อใหญ่มนต์คนลาวนาดเพิ่นว่าหล่อเพิ่นว่า
โกนหนวดใหม่อีก
เออนี่สิบ่คือพ่อใหญ่มนต์ปานใดบัดนี้เนาะ ไปพี่น้อง ไปนำกันไปเที่ยว เที่ยวไปหลิ้นนำกัน
มันเห็นนะคนทางก็เอาแล้วแหละมันใหญ่ มันก็กินมันก็แซ่บแล้วว่าซั่น
มาพี่น้องมา
มันก็ยังมา
ไปพี่น้อง ไปเที่ยวนำกัน มื้อนี้เป็น วันอาทิตย์พี่น้อง นี่ ไปกับแท็กซี่คนเก่า ขาประจำ
วันอาทิตย์
มื้อนี้เพิ่นก็หล่อมื้อนี้ เพิ่นตัดผมใหม่
โกนหนวดโกนเคราใหม่
เออ
ตัดผมใหม่มันก็ดูดีมันก็หล่อขึ้นแล้ว
แท็กซี่ก็ตัดผมใหม่พ่อใหญ่มนต์ก็ตัดผมใหม่มื้อนี้
ความหล่อมาประชันกันอยู่นี่
นี่ นี่ยายสุ ดาราคลิปพ่อใหญ่มนต์ได้นี่ ดาราประกอบคลิปพ่อใหญ่มนต์ นักแสดงพี่น้องว่าง่ายๆ แสดงนำพ่อใหญ่มนต์ ตอนนี้ก็อยู่ถนนเอกชัย มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์พี่น้อง ถนนก็โล่งดีได้ เพราะว่าเป็นวันหยุดงานหยุดเวียกแน่ อยู่ที่โรงจักรโรงงานแต่ละคู่ละคนเพิ่นก็บ่ได้ออกเนาะ รถ เพิ่นบ่ได้ออกส่งของ ก็มีแต่รถส่วนตัวหรือว่ารถคนไปเที่ยวพี่น้อง ถนนก็สิโล่งพี่น้องมื้อนี้ พ่อใหญ่มนต์ก็สิมุ่งหน้าไป พู้นแหละพี่น้อง มหาชัยพู้นแหละ สมุทรสาคร ตอนนี้ก็อยู่ถนน คลองสี่วาเนาะ มุ่งหน้าไปสู่ตลาดโพนทองพี่น้อง ยาม วันอาทิตย์พ่อใหญ่มนต์ก็มาตลาดโพนทองประจำประจำ ถนนก็โล่งพี่น้อง หลังจากพ่อใหญ่มนต์มาจากถนนเอกชัย ก็มาเข้าสู่ถนน คลองสี่วาพี่น้อง วันนี้ถนนโล่ง เป็นวันอาทิตย์ มาเฮานี่ก็เป็น ถนน เขาสร้างใหม่พี่น้อง ที่เขาไป โรงงาน พลาสติก
ข้างหน้านะ
โรงงานพลาสติกบ่อนลูกสาวอยู่พี่น้อง พ่อใหญ่มนต์ก็มาหาลูกสาวนี่แหละ ເຖິງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຖິງບ່ອນພັກແລ້ວ ບ່ອນຢູ່ແລ້ວ. ແທັກຊີມາເຖິງສົ່ງຮອດແລ້ວ.
ຮອດແລ້ວ.
ໄປກ່ອນເດີແທັກຊີ.
ໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ.
ບາຍ ຮອດເຖິງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມາຮອດນີ້ພໍ່ໃຫຍ່ມົນກໍຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຊື່ນຊອບກໍກົດໄລ້ກົດແຊ ຫຼືວ່າກົດຕິດຕາມນຳເດີພີ່ນ້ອງ. ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.